ฮัลโหลสวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกคนนะจ๊ะมาวันนี้มาอยู่กับ GEE SLOT แล้วก็เกม Speed Winner อีกสักทีนะทุกคน เกมใหม่ล่าสุดตอนนี้ อุ้ยดูดิ ยอดยังค้างจากการเล่นครั้งที่แล้วนะ วันนี้เรามากันที่ 20 แล้วกันนะ จะไปมา 20 วันนี้อาจจะแบบเสียงเบาหน่อยทุกคนเจ็บคอไม่ไหวอ่ะเอ้ย คิวโอ้โห โอ้ ยังไง โอ้โห โอ้ my god โอ้โห ไม่เข้าได้ไง เฮ้ย เกินไปแล้วเกินไปแล้วอู้โอ้โหเอขนาดนี้ ยังไงพี่อุ้ย super mega win เดือดเดือดนะจ๊ะดอกนี้ โอ้โห 1,980ไปเลย ล้างแค้นให้ดีมาก กรีดมากไม่ได้เจ็บคอ โอ้โห มา คิว เอ้ย อุ้ย สวย ยังไง162อุ้ย มาแล้ว มา ฟินฟินนะ โอ้โห เริ่มต้นกัน อุ้ยยาทำงี้ ขอกดเลยนะทุกคน บึ๊บบึ๊บ อุ้ย โอ้โห เสียดาย1 บาท โอ้โห12ตอนนี้กูได้1 บาทเป็นไง สุดยอดไหมทุกคนเฮ้ยรถต้องมาแล้ว โอ้โห คูณ21มันเป็นยังไง ให้ไหม 1 ทีสุดท้าย อุ้ย ได้มาอยู่หรอ ไอ้เหี้ยเอ้ยหรอ มันเป็นยังไง อีกหนึ่งไป อุ้ย เอว่ะ ได้เออยู่นะเนี่ย เออยู่นะ10หรอ ได้10ไหม ฮึบ อู้มาแล้ว มาแล้ว ดอกนี้ ดอกนี้ยังไง Q J J ได้ J นะ J อยู่นะ วิสวยชัดดอกนี้คูณ25นะทุกคน อุ้ย คูณ31แล้วนะ โอ้โห super mega win นะ 4,581 โอ้ยเหนื่อย โอ้โห ช่วงนี้ไม่สบายนะ จีต้องขออภัยเพื่อนๆทุกคนด้วยนะ 4,964 นะทุกคน เสียงเปลี่ยนไหม โอ้โห อุ้ย ยังไง เฮ้ย เข้าอีกไหม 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 คูณ6นะจ๊ะ กรุบกรุบดอกนี้90ว่ะ โอ้โห ปรับไม้ดีครับ 50สิครับ มาอุ้ย โอ้โห โอ้โห สวยจังถุงมือ จะถุงมือไม่มานะ มาเลยกันต่อ เฮ้ย เอ้ย ไม่มา เสียดาย โอ้ยเหนื่อยจ้ะ เฮ้ย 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 เนืดใส่เหรอ Q อุ้ยได้ Q Q อย่างสวยนะไม่มา คูณ3อยู่พี่อุ้ยโอ้โหดูไว้เข้าช่อง3อีกนิดเดียว ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเล่นเกมใหม่นะ ตามได้ที่คอมเมนต์นะจีปักหมุดลิงก์ไว้ให้แล้วทุกคน เกมใหม่ช่วงนี้มันปังนะอุ๊ยดูล้อ ยังไงโอ้โห ค่อยๆมาค่อยๆมา บึ๊บJ K J โอ้โห J 85มา เอ้ยอุ้ยคูณ2มาอีกไหม105 บาท มาดิ scatter เข้าอีกไหมเนี่ย ตั้งเป้าไม่ซื้อนะวันนี้นะ ของงดเป็น วัยรุ่นฟิวเจอร์สักอุ้ย อู้มาคูณ2แล้วทุกคนคูณ2ไปอีก110 บาท มาเด้ ฮึบ เฮ้ยอย่างเงียบอย่างเงียบพอหรออุ้ยคูณ5เสียดายไอ้2 บาทอุ้ยไม่เข้าวะ เจ็บคอ ขออนุญาตเติมพลังนิดนึงนะคอเดี๋ยวไม่ไหวแล้วจริงๆทุกคน <coughs> ยังไง เอ้ย อุ้ย คูณมาเต็มขนาดนี้ไม่เข้าให้ โอ้โหเงียบใส่ว่ะ ไม้ร้อยอุ้ยมาแล้วทุกคน ป้าไม้ ทันเวลาพอดีนะได้มา1,000 กว่า มาดีครับ กระโชกกระโชยใจ เฮ้ยเอ้ยอุ้ยเป็นไงคูณ8โอ้โห80โอ้ย ทำไมคูณมันเยอะ ไอ้น้อยจังเลยล่ะพี่ อู้เห็นไหมเนี่ยทำไมไม่คูณ เนี่ยทำไมไม่คูณ เฮ้ย บึ๊บ scatter จะมายัง ให้ไหมให้ไหมอู้ อุ้ยคูณ6คูณ6คูณ6ครับผม ยังไงอีกไหมอุ้ย ทุกคน โอ้โห 3,400 scatter อีกอันเดียวอีกแล้ว <coughs> โอ้ย <coughs> เฮ้ย ดีใจเยอะก็ไม่ได้ด้วยเจ็บคอ อุ้ย มา มันเป็นยังไง ไม้ร้อยพี่ โอ้โหมาเลย มาเลย ไม่ธรรมดานะเฮ้ย โอ้จุกๆไปนะคูณ5นะ อู้ โอ้ย OMG ทุกคน คูณ8 super mega win 6,240โอ้โหโคตรสวย โอ้โหอีก4ที มันเป็นยังไง คูณ12มาดิเฮ้ยเฮ้ย เอ้ย ขอละ อย่าเพิ่งเกลือ กำลังสวยโอ้หนึ่งนี้สุดท้ายเอ้ยแต่เจอยู่ ยังไงหัวปั๊มหัวปั๊ม หัวปั๊มเนาะ ยังไง กรุบกรุบ600เลยนะทุกคน เป็นยังไงจ้ะ6,840จุกจุก นี่ยังไงดีวะไม่กล้าเล่นเลยขอเล่นเศษ800แล้วกันนะ ฮึบ คุ้มไหม อู้ มาดิมาดิครับโอ้โหคูณ3ก็มาดิครับ สวยจังพี่วันนี้ แจ่มแต้มอุ้ยเข้าอีกเหรอเข้าอีกไหม นึกว่าจะให้อีกนะ เอ้ย เอ้ยอุ้ย อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ยโอ้โห มาดิ เอ้ยอย่ายอมอย่าไปยอม ยังไง ฮึบอุ้ย ลองไหม โอ้โหคูณ6ด้วยทุกคน ฟินฟินไปนะดอกนี้เท่าไหร่จ้า2,100โอ้ยพอแล้วไม่อยากเล่นแล้วนะ มัน เดี๋ยวมันจะลดนะทุกคน เป็นไงทุกคน17,000นะถ้าใครอยากตามอย่าลืมที่คอมเมนต์ได้เลยนะจีปักหมุดให้แล้วทุกคนสำหรับวันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้นะจ๊ะบ๊ายบาย